พระพุทธเจ้าท่านสอนให้มีปัญญา อะไรที่ไม่ใช่ของเรา มันไม่จำเป็นก็จะไปยึดติดมัน แต่บางครั้ง เราชอบปฏิเสธ ความจริงที่เป็นธรรมชาติของทุกสรรพสิ่ง อย่างเช่น เรามีคนรัก เรารักเขามาก อยากอยู่กับเขาตลอดไป แต่มันเป็นไปไม่ได้ สักวันหนึ่งเราต้องเสียเขาไป หรือเขาต้องเสียเราไป เราอยากมีรถ หาเงินเก็บเงินซื้อรถมา วันหนึ่งมันก็ต้องเก่า มันก็ต้องพัง ซ่อมได้ก็ซ่อม ซ่อมไม่ได้ก็ต้องทิ้ง เราเกิด เราเติบโต เราเรียนรู้ แต่วันหนึ่งเราก็ต้องแก่ เราก็ต้องตาย ชีวิตไม่มีอะไรเป็นของเรา หรือเป็นไปตามใจของเราสักอย่าง แม้บางคนอาจจะยึดว่าสิ่งนี้เป็นของเรา แต่จริงๆแล้วแม้แต่ตัวเราเอง ชื่อเราก็ยังเป็นสิ่งสมมุติ เพราะตอนที่เราเกิด เราไม่ได้มีชื่อมาด้วย ร่างกายก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่ให้เรามา ไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆ แล้วเราเกิดมาทำไม ผมอายุ 30 กว่า กว่าจะรู้ว่าเป้าหมายของชีวิตคืออะไร นั่นคือการดับทุกข์ให้หมดไปจากสันดาน กว่าผมจะรู้ว่าศาสนาพุทธสอนอะไร ผมก็เที่ยวเข้าวัดไป เป็นเวลากว่า 30 ปีแล้ว นับตั้งแต่เกิด แม่ก็อุ้มผมเข้าวัด ตั้งแต่ยังเด็ก แต่กว่าจะรู้ความหมายของพุทธศาสนา อายุก็ปาเข้าไปตั้ง 30 พระพุทธเจ้าเคยกล่าวกับพระอานนท์ว่า อานนท์เธอจงระลึกถึงความตายทุกลมหายใจ เช่นนี้แล เราจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต นั่นคือ ทุกอย่างไม่ใช่ของเรา เป็นสิ่งสมมุติ แม้เราจะเสียมันไปวันไหน เราจะพร้อมหรือไม่พร้อม เราก็ต้องเสีย เราต้องเห็นความจริงว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป และไม่เป็นไปตามความคิดความอ่านหรืออำนาจของเรา สิ่งนี้ทำให้ผมตระหนักว่าชีวิตของผมก็คงจะอยู่ได้อีกไม่นาน ผมพยายามทำสมาธิปฏิบัติตน รักษาศีล ภาวนา ทำทาน ตามสูตรของฆราวาสผู้ปฏิบัติธรรมคือ ทาน ศีล ภาวนา มันก็ไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป หลงเมื่อไหร่ก็กลับมารู้ลมหายใจ ทำงานไป ก็ดูจิต ดูกายไปด้วย จริงๆผมก็ยังไม่ถึงนิพพานหรอก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันไหนจะถึง แต่ก็ทำไปเรื่อยๆ แต่ความแตกต่างคือมันทำให้ผมเปลี่ยนเป็นคนละคน สมาธิทำให้ผมไม่ยึดติดกับอะไรหลายๆอย่าง ทำให้อารมณ์กามลดลง ลดลงมาก จากที่เคยเป็นหนักมากก็เหลือแค่ความรู้สึกแวบๆต่อวัน ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนก็ลดน้อยลง บางทีผมก็คิดนะว่า หากผมตายลงวันนี้ ผมยังจะตกนรกไหม เพราะความตายมันเดินมาหาผมได้ทุกเมื่อ แม้กระทั่งตอนที่นั่งกินข้าว ตอนที่นอน หรือทุกเวลาในชีวิต ผมสงสัยตัวเองว่าผมกลัวมันไหม หรือผมพร้อมสำหรับที่จะรับมันไหม แต่ผมไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ ผมก็เลยยึดเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ เผื่อว่าสักวันหนึ่งผมอาจจะปล่อยวางได้จริงๆ และเข้าใจความว่าง ที่ภาษาบาลีเขียนว่าสุญญตา จริงๆสักที